นั่นบอสดูดีผู้งามผู้หน่อยผู้คลองอุ้ย ผู้หน่อยผู้คลอง มาหลอดติ มาหลอดบอสติว่าผู้ว่าบอสผู้หน่อยผู้คลอง สู้กับเสียนห่อนเด้อสู้หนึ่งทีกูกับห่อนคือกันเด้อ พัดลมหันมาทางกูเนี่ย หยอกหยอกว่าเป็นยังดอกนี่นะครับน้องแบงค์นะครับบาริสต้าคนที่คิดสูตร คิดสูตรที่ยังก่อน บ่คิดยังก็บ่ให้คิดนี่นู่นกูก็บ่คิดมึงจะมัน ยังมือขึ้นมึงเห็นอีหยังกูถามมึงแน่
บอดมาซิมมาล่ะมือใด
มือนี่ล่ะ
ได้เลย อย่างน้องเอาซิม
หาคิดสูตรให้มันเป็น signature ของสาขาขอนก่อขอนแก่นแน่
ได้
บ่แม่นว่ามือนึงมือนึงนอนหายใจถิ่มไปมือโอ้ยบักเปลี่ยนมึงเอ้ย
น่ายืนอีกเลย
มึงกับพัฒนาจากของแบบว่าคิดสูตรอุ้ยสูตร ชาเขียวใส่ปลาร้าสิเบาเด้อ หมอกรวินเป็นตาหักเด้บอด แล้วก็เป็นตาหักอยู่พี่น้องแต่เรา ก็เป็นตาหักอยู่พี่น้องแต่เราบ่หักข่อยแล้วหมอกรวินนั่นนะ วันนี้มีประชุมนะครับคุณหมอกรวินก็อยู่โรงพยาบาลนะครับทุกคนเดี๋ยวอาจจะได้ วันนี้บอสโนก็มาทำงานนะครับ ข่อยก็มาเห็นงานพี่น้องปีหน้าเขาให้บอสเปลี่ยนเรื่องกินเหล้า เรื่องกินเหล้านี่ เดี๋ยวจะต้องไปคุยกับพระเจมส์ไหมก่อน พี่แมวอยู่นั่นไหมคะพะนะ
ใคร
พี่แบม อยู่ค่ะเพราะว่านางว่างงานนางไม่ทำงานค่ะนางเป็นคนชอบเกาะติดฉันเพราะนางคิดว่าอยู่กับฉันแล้วชีวิตนางแบบดูมีอะไรให้ทำเยอะขึ้น หัวเราะอีหยัง กลางคืนอยู่ผับกลางวันอยู่โรงพยาบาลแมนครับ ต้องเฮ็ดได้พี่น้องต้องข่อยตัวเมนิกีไปอันฟินแลนด์ ฟินขับมือขึ้นกับตัวเมนิกีไปฟินขับไปเฮ็ดยอดให้น้องข่อย เมื่อหน่อยดีเป็นแสนหรอข่อยว่า อย่าปาก คุณหมอบ่หักผมดอกคุณมือนี่ หมอกรุณไม่จับบ่บายข่อยจะเครือจะปาก เอาคือนั่นมาแถอันไม่ใหญ่อันซี่ข่อยตรวจแบบตรวจยังไห้ รับสางบ้านเห็นไหม ศูนย์ จะได้รักหนีก่อนเด้อ เนาะเดี๋ยวบอสโน้ตหำใหญ่จริงๆหำใหญ่มากเลย เอามีคนบอกนี่บอสโน้ตหำใหญ่ มีคนรักบอสโน้ตหำใหญ่มานะอีหลีอุ้ยวันนี้กูอยากโอนเงินให้ อันโทรเลยบัญชีเนี่ยเขาจะโอนเงินให้เจ้า คือศูนย์ อยู่สื่อมาโทษมาถ่วงเขาว่าเขาหำไงหำหยัง อายุดู สวัสดีบอสโนตผู้น่ารักเฮ้ย FC เป็นยังมือนี่ FC คือมาชมก่อนเป็นแปลกๆสู่อารมณ์ในนี่ FC นี่กินยาบ่เขย่าขวดติงเขาจังไดแม่เอ้ย บอสโนตวันนี้ด่าหรือยังด่าแล้วครับด่าพนักงานที่แต่งตัวไม่เรียบร้อยครับชื่อว่าพงศกรครับ เคยจกแล้วครับนะอุ้ย จกถือใครหรือเปล่าบ่ถือโตมันหรือเปล่าโตตายมันกับพ่อได้อยู่เด้ เย้ยอุ้ย บักนาแหล่เอ้ย คือสิมักมึงอยู่หัน มาอีกแล้ว มาอีกแล้วทุกคนทำไมมาวุ่นวายกับฉันจังเลยบริษัทสร้างบ้านนี่
อย่าด่านะคะ
แท็กทายหน่อยเร็ว
อย่าด่ากันนะคะ
พี่น้องด่าอยู่หาคนอื่นถ้าเป็นบริษัทอื่นฉันด่า3 รอบนี่คือหนีไปไกลแล้วนะ แต่พี่คนนี้ยังแบบ ยังแก้งานให้ฉันอยู่นะ
ยินดีค่ะ เอางานมาส่งค่ะ
เอางานไม่ตรวจพี่น้องเพราะยังรู้บ่ ถ้าผิดพลาดแล้ว มันจะยุ่งใช่ไหม ต้องให้ตรวจแบบทุกวันไหมนี่
ใช่ วันนี้ตรวจที่คาเฟ่ฟินคลับ วันต่อไปเนาะเอาไว้
ฟินขับอะไรครับพูดยังไม่ ปาด ตะเอิญนั่นซื้ออันฟินแลนด์คาเฟ่ก็เอิญว่าถือ
ฟินแลนด์คาเฟ่ วันนี้ที่ฟินแลนด์คาเฟ่ค่ะ รอบหน้าที่ไหน ไปฟินคลับไหม
ไม่ไปใครไปตรวจงานอะไรที่ฟินขับคะ อันนี้นะครับพี่นิดนะครับเป็นพี่สาวที่ดูแลโครงการบ้านให้บอลโนนนะครับที่กำลังจะสร้างนะครับ ประมาณ100 ล้านนี่แหละพี่น้องโครงการมูลค่ามัน100-200 ล้านนี่แหละ แต่ว่าต้องตรวจงานกันละเอียดนิดนึงนะ จะมาทำกากๆไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้
เพราะว่าฉันด่าจริงๆนะแม่
ไม้หน้าสามเก็บไว้ที่รถยังไม่เอาออกมา
แม่หนักสามฟาดเอาหรอกศูนย์
เอาแบบมาส่งเอาแบบมาส่งค่ะรอบนี้ ดูว่าจะพอใจหรือว่าถูกใจบอสโนตหรือยัง
ใช่เพราะว่าผมเป็นคนข่อยเป็นคนเรื่องมากพี่น้องข่อยบอกเลยข่อยเป็นคนที่ละเอียดแล้วก็เรื่องมาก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 
แต่อย่างนี้บริษัทรับเหมาชอบนะคะนี่ชอบ ไม่ใช่
ตอนหนาฟังตอนหนากล้อง นี่ชอบตั้งแต่สิ เปิดปิดประตูขึ้นรถซ้ำมันหรอเขาไปกินได้รถ บักปอบมึงบักนาแลมึงคือเรื่องมากแท้ซ้ำเกิดกูแก้หันแก้นี่ว้ายเฮาแมนก็ขับข่อยว่าแมน ฉันดูละครมาเยอะค่ะ
ละครกับชีวิตจริงไม่เหมือนกันเนี่ยบอสโนตไม่ใช่จะบอกว่าที่ชอบ เพราะว่าเรื่องมากแต่แรกเอาให้ถูกใจและหลังจากนั้นอ่ะ เราจะทำงานสบายและจะไม่ค่อยมีการแก้งานอีกเลยแหนบอสโนตอย่าปากเก็บปากก่อน
เอ้าปากที่เป็นมันดง ไม่หรอกก็เหลือบริษัทเดียวนี้แหละที่หนึ่งราคาก็ไม่ได้แรงสอง เข้าใจความต้องการของเรา ว่าเราไม่ได้เรื่องมากแต่เราต้องการในสิ่ง เขาต้องทำในสิ่งที่เราต้องการให้ได้แค่นั้นเอง
ถูกต้องไม่ได้เรื่องมากจริงๆค่ะทำบ้าน <laughs> เก็บก่อนค่ะเก็บปากก่อน
เฮ้ยเหรอปากเป็นบันดง นี่ปากเป็นบันดงเนี่ยชอบเบะปากเวลาคนอื่นพูดแบบ
ไม่คือทำบ้านน่ะอยากให้ถูกใจผู้ว่าจ้าง แก้กี่ครั้งแก้ให้ถูกใจเพราะบ้านมันหลายหลังมันเป็นโครงการค่ะถ้าถูกใจแล้วหลังจากนั้นทีมวิศวกรโฟร์แมนสถาปนิก ถือจะทำงานง่ายแล้วก็สบายค่ะเพราะว่าทำงานตามแบบ
ใช
เล่ยจะไม่ค่อยมีปัญหา
ช่วงนี้ก็จะตามติดผมนิดนึงเพราะเอาแบบมาให้ผม ดูบ่อยๆเพราะผมต้องแก้นะข่อยเป็นคนประสาทพี่น้องข่อยมาเบิ้งอันนี้ยังไม่ดีนะอันนั้นยังไม่ดีนะข่อยแบบนี้
ค่ะ
ก็เลยสิเป็นทรงเรื่องมากนิดนึงถ้าเป็นบริษัทอื่นเนี่ย ดักก็ไม่น่าสามฟาดหนาข่อยแล้วอย่าปาก เอาเรื่องมากจริงๆยายแบม ป้าที่แบมบอกว่าฉันเรื่องมากจริงๆแม่เฮ้ยอีกแก่นครปฐมเอ้ย เราว่าฉัน อีกแก่นครปฐมเอ้ย ฉันไฟกับเธอด้วยฉันบอกให้ยายบีมอ่ะบีมการละครไลฟ์ด่าเธอได้นะเธออย่ามาวุ่นวายกับฉันนะฉันส่งดาวให้บีมการละครทั้ง 1,500 ดวงนะ ฉันบอกให้นางไลฟ์ด่าเธอได้นะยายแบมเธออย่ามา เธออย่ามาลองดีกับระบบ โตโนตนะ ไม่ใช่โตเกียวนะโตโนตนะศูนย์
โอ้ยบอสหน้าใสจริงๆนะเนี่ยไปงานศพมาแม่แม่บอกใช่ไหมคะ
ใช่น่าใสมากแม่บอกแม่ชมมากเลย นะทุกคนนะ
ด่าเสร็จแล้ว
มันบอบิ๊กมันไม่โกกิทักมาบอกว่าเดี๋ยวจะ มาหาพี่โน้ตจะให้พี่บิ๊กมาหาพี่โน้ตที่โรงพยาบาลเพราะบิ๊กจะไปกรุงเทพ บิ๊กมีงาน ก็เลยรออยู่เมื่อไหร่จะมา แนะนำตัวหน่อยชื่อเสียงเรียงนาม
ค่ะพี่นิดค่ะจ้ะ
มีช่องทางติดต่อไหมนี่
มีค่ะ
มีค่ะยังไง
ที่แฟนเพจสุนทราวิวนะคะ
ถ้าอยากคุยกับเจ้าของทำไงล่ะ
เอ้ยรอบก่อนคุยกับในช่องบอสโน้ตไปมีลูกค้าทักมาแล้วนะ เตรียมเลยคือแบบแฟนคลับ บอสโน้ตเยอะมากแล้วเราจะไม่ทำให้ผิดหวังนิดจะไม่ทำให้ผิดหวังทีมงานสุนทราวิวจะไม่ทำให้ผิดหวัง
เกี่ยวกับอะไรสร้างบ้าน
สร้างตาม ทำบ้านใช่ใช่
ต่อเติมครัวทำไหม
ทำค่ะ
ทำอะไรบ้างที่จอดรถลงรถทำไหม
ทำค่ะ
งานต่อเติม
ต่อเติมรับค่ะ
ทำอะไรอีก
บ้านเป็นหลังโรงแรม
มันเป็นหลังโรงแรมอพาร์ตเมนต์
อพาร์ตเมนต์อะไรอย่างนี้รับทำหมดเลยนะคะงานทุกงานจะขึ้น 3D ให้ลูกค้าดูหมดก่อน
อุ้ยเดี๋ยวนะโอนเงินมาด้วยค่ะด่าฉันเมื่อกี้ฉันอุตส่าห์เลี้ยงกาแฟเธอเลี้ยงกาแฟใครคะ เธอเลี้ยงกาแฟใครเลี้ยงกาแฟฉันเหรอฉันยังไม่เห็นสลิปฉันไม่เชื่อ ฉันต้องเห็นสลิปก่อน โอ้ยพี่แบมแบมขอบคุณพี่แบมแบมนะครับพี่เป็นคนที่น่ารักมากเป็นพี่สาวที่ต่อให้เราจะด่ากันนะแต่เรายังมีความปรารถนาดีหวังดีต่อกันพวกเรารักกันด้วยใจพี่น้องความรักของข่อยน่ะไม่เกิดจากข้างในบ่ออกมาสู่ข้างนอกแต่ข่อยสามารถบอกพี่แบมแบมได้ว่าพี่แบมแบมแบบโดยพื้นฐานเบ้าหน้าเป็นคนที่มีบุญวาสนาบุญหนักสักใหญ่นะพี่แบมแบมนะถ้ามาค้าขายกับศิลำศิรวย ออนไลน์กับสิเจริญรุ่งเรื่องโน่นนี่เนี่ยพี่แบมแบมมีแต่คนรักคนหอมไม่มีคนเกลียดเลย โอ๊ยปากเป็นปันดง เนี่ยปากชอบเป็นปันดงพี่แบมแบมขอบคุณพี่แบมแบมมากนะครับ ความดีของพี่แบมแบมน่ะ จากภายในไม่สู่ภายนอกทุกคนน่ะอาจจะได้แบบมองเห็นยากนะแต่ว่าผมอะสัมผัสได้นะว่าแกเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาเป็น ผู้หญิงที่รูปลักษณ์สวย รูปพรรณสันฐานนี่คือสวยมาก ขอบคุณพี่แบมแบมนะรักกันนะ ขอบคุณพี่แบมนะครับสำหรับค่ากาแฟนะครับ เอื้อยครับ หลาขอบคุณเอื้อยเด้อครับที่เอื้อยโอนค่ากาแฟให้หลาแม่ครับขอบคุณเอื้อยแบมแบมเด้อครับ หลาขอบคุณเด้อครับเอื้อยครับ จะมาหัวหยัง พาตัวเอาเงินคนกินกาแฟน่ะนะอุ้ย
เก็บ มันเกินค่ากาแฟเราไหมคะ
ใส่หลังแม่นอีหลีบ่ล่ะคันว่าแม่นอีข่อยสิ บ่แม่นข่อยไปเปิดเบิ่งสลีเบิ่งเด้อพี่น้องคันว่าแม่นถึงเจอกูไล่ด่าแน่กูศูนย์ ได้ยินว่าเมื่อคืนบอสโนตทิ้งแม่นิกกี้ เอาไปสิ ไปอยู่โนสู ไปสิไปอยู่โนดกดื่นปานนั้นตี 2ตี 3ข่อยก็หิวข้าวข่อยก็ฟ้าวมากินข้าวอัน ร้านลาบข่อยก็หนีตัว เป็นคนที่ไม่ชอบเอาตรงนะ เด็กโฮสน่ะไม่ได้เงินบอสโนต เพราะว่าข่อยบ่เคย เป็นคนรักครอบครัวมาก เอา
แล้วมันมีเสียงหัวเราะ
เป็นคนรักครอบครัวมากเด็กโฮสไม่ได้เงินบอสโนตจ้ะ I love you กรวิน I love you นะ
บุย
รักหมอกรวินมากไม่เคยยุ่งกับเด็กโฮสเลยและเด็กโฮสไม่ได้เงินกินบอสไม่ได้กินเงินบอสโนตจ้ะ เอื้อยครับเอื้อยแบมครับหล่าอยากกินกาแฟครับ น้ำเปล่าให้หน่อยเต็ง เฮ้ยฮ้อน แอร์พี่เย็นให้
บอสรถบันหลังไปดูหน้างานกันไหมคะ
ไปดูหน้างานใช่ไหมได้ครับ
ใช่ไปดูผลงานอยู่ขอนแก่นนี่แหละอยู่บ้านทุ่มค่ะ
โหล
ใช่เดี๋ยวพาไป ดูผลงาน
ได้ครับวันหลังเนาะไปดูหน้างานเนาะว่า งานพี่นิดเป็นไงบ้างเนาะ
ใช่อยากพาไปดูหลังนี้ใกล้ส่งมอบและอยู่ใกล้ๆด้วยค่ะอยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลบ้านทุ่มอยู่ใกล้ๆ
โล ไม่ใช่วันนี้นะคะทุกคน
ค่ะวันหลังค่ะ
แล้วทำไมกาแฟพวกเธอสีจางจังเลย พี่น้องเอาน้ำเติม
ออนเอาแก้วที่สองเนอะออนเอาแก้วที่สองเนอะ
เอาศูนย์กว่าศูนย์มิดแท้พะนะเอาพี่แบมฉันอุตส่าห์ชื่นชมเธอนะเธอจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้นะ
อยากพาไปดูใกล้ใกล้ส่งมอบแล้วค่ะคุณโน้ต
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยวแม่นิกกี้โพสต์ว่าไงนี่ แม่นิกกี้แล้วโพสต์ว่ายังไงพี่น้องอ่านไหนฟังแน่ รูปประพันธ์สันฐานก็เลยตกใจหมดพนะ เอาใช้คำไม่ถูกตรงไหนอ่ะ ใช้คำ ไม่ใช่บอสบิ๊กมาหรอยังผมมา พี่น้องข่อยมาถ่าส่งน้องข่อยไปขึ้นนั่นเครื่องบินนี่นี่ ผมเป็นคนที่รักแฟนมากผมเป็นคนที่รักครอบครัวมากรักลูกรักแฟนรักหมอกรวินรักมาก รักพี่แบมมาก มันมีอะไรวะ ทิ้งไว้ที่ฟินขับตัวเองแอบไปกินข้าวต้มตอนตี 3หนังย่างมิด นี่กี้เด้อ เอากูหิวข้าวสิไปฉันก็หิวข้าวสิไปฉันนั่งเวิ้งกัน คนจกกันยุติเนาะคนจูบคนหอมกันยุติข่อยก็หิวข่อยก็หนีตัวข่อยสิไป ท้องกับท้องข่อยไหมขากับขาข่อยไหมข่อยก็ฟ้าวหล่นตัว กูศูนย์ น้องผู้หญิงน่ารักมากวีพี่นิดนั่นหรอ
ไว้เก็บปากเก็บปากค่ะเก็บปาก
อ่ะฝ้าวฝากแน่ไปเฮ็ดอีหยังแน่แบบไหนเร็วๆ
สวัสดีค่ะ
คิดตังนะถ้าพูดช้าฉันคิดตังนะ
สวัสดีค่ะนิดมาจากสุนทราวิวนะคะเป็นบริษัทรับสร้างบ้านโรงแรมรีสอร์ทที่พักคอนโดอพาร์ตเมนต์อะไรต่างๆรับทำหมดต่อเติมครัวโรงรถรับทำหมดนะคะ
ราคาเป็นกันเองไหม
ราคาเป็นกันเองค่ะถ้าไม่กันเองบอสโนตไม่ให้เข้าช่องแน่นอนค่ะอันนี้รับประกันได้ ปากเจ็บปากก่อน
ที่ฉันเรียกใช้บริการเพราะว่าฉันด่าไป3 รอบแล้วเธอยังมาอีกไง เพราะว่าบริษัทอื่นเขาจะเอาปืนยิงข่อยพี่น้อง มีบริษัทเล่ายังมาหาข่อยอยู่บริษัทอื่นนี่เอาปืนยิงข่อยข่อยเป็นคนปากว่าดีอยู่
เก็บปาก
ฉันยิ่งแบบว่าทำได้แค่นี้เหรอฉันโยน แฟมเลยทำได้แค่นี้เหรอตึ้ม
กระดาษปลิว เลย
กระดาษปิวเขาถือไม้หนาสามถาฟาดหนาข่อยแล้วค้มแฝกเขานั่นนะคือศูนย์ ไม่ผมก็ไม่ขนาดนั้นหรอกพูดไป แล้วพี่แบมนะพี่แบมแกเป็นคนพี่แบมนะพื้นฐานแกน่ะเป็นคนหนาแล้วเป็นแต่สร้างเงินซื้อพี่น้องแต่จิตใจเราดี เอาจริงๆพี่แบมน่ะหนาแล้วเป็นแบบเป็นซิกงิกซิกงิกเป็นตาสร้างขันเราไม่ได้เบาไม่ได้หัวไม่ได้สนิทสนมอ่ะหนาแล้วเป็นซิกงิกเป็นตาสร้างแต่พื้นฐานแกเป็นคนดีนะพี่แบมนะผมพูดเลยจิตใจดีเป็นคนดีพูดเพราะ
เหมือนหลอกด่า
จริงๆตามหลักฮวงจุ้ยนะรูปพรรณสันฐานพี่แบมเนี่ยคือ เป็นผู้หญิงที่มีเบญจกัลยาณีที่แบบน่าชื่นชมพี่น้อง อีหลีพี่แบมแบมนะ ขอบคุณสำหรับค่ากาแฟพี่แบมแบมนะ ลาเอื้อยครับลาขอบคุณนะครับเอื้อยแบมครับ อัน บอสมานี่ซีน้องมาพูดหน่อย เอื้อยครับมาบอกเอื้อยครับเบิ้งมานี่ โอ้ย
ให้ซ้อมก่อนหน่อยก็ได้เนาะ
เร็วๆเอื้อยครับเอื้อยมานี่ ฮัดเบ้าเนี่ย ห่วย มันเป็นอย่างคือตั้งลงสีตัวบัก ผีกี้กับหมองมึง เบาตามฉันเอื้อยครับ
ครับ เอครับ
มาหาหลานนะครับ
มหาลานะครับ
อยู่ฟินแลนด์คาเฟ่ขอนแก่นครับ
อยู่ฟินแลนด์คาเฟ่ขอนแก่นครับ
เออหนาคือพ่อใหญ่กูนี่บอกเป็ดมึงเอ้ย บ่เสียว่าเอื้อยครับรู้สึกว่าโหเป็นครับอยากอายพี่น้องจึงมันเป็นคนแนวได้บัก วันแนวอันกูบ่สั่งบ่สอนมันคือบ่อาย ศูนย์พี่น้อง พี่นิดรีวิวกาแฟหน่อยค่ะเอามาแม่ มารีวิวแบบใส่นมโอ๊ตมิลแล้วบ่นี่ ทำไมไม่ใส่โอ๊ตมิลเพิ่มมูลค่าสู้กับฮัตเบ้าฮัตปากเนี่ย เอามารีวิว
วันนี้ไม่ได้ทานกาแฟนะคะ เป็นชาเขียวมัทฉะหวาน 75% ค่ะ อร่อยมากค่ะ สดชื่นค่ะ
อันนี้คนกินหวาน 75% อันนี้คนกินหวาน 15% นะทุกคนนะ ดูความเหมือนที่แตกอันนี้ มีกลุ่มด้วยชื่อกลุ่มอะไรนะกลุ่มลดน้ำหนักแก๊งลดน้ำหนัก ทุกอย่างต้องกินคีโตกินคลีนนะ อันนี้คือคนที่เข้าฟิตเนสทุกวันพิลาทิส เสียค่าเทรนเนอร์นะตั้งแต่รู้จักกันมามัน10 ล้านแล้วแหละ อันนี้คือเล่นพิลาทิสนะทุกคนนะแก๊งลดน้ำหนักนะกินคีโตไม่กินแป้งด้วยเนาะ ทุกอย่างคือหวานน้อยอันนี้คือหวาน 75% ถ้าบางขนาดนี้ก็กินเถอะแม่กูว่าอ่ะมึงกินหวานเถอะกูขอร้อง ไม่แกเป็นไทรอยด์ เป็นญาติคาร่า ไม่แต่ก่อนแกตัวเล็กเองพี่น้องแกตัวเล็กเอง แกเป็นไทรอยด์ทุกคน หวานหวานเท่าไหร่หวาน15
ไม่หวานเลย ตัวอ้วน
ขอบคุณนะครับ
กินแบบบอสไง บอสก็ไม่ใส่น้ำตาล
ดูครับกาแฟได้น้อยมากครับ เดี๋ยวน้ำเติมพี่น้องเอ้ยเบิ่ง เค้กก่อนละ110 บาทพี่น้องอย่าปากข่อยอันจำอยู่3 คำเมื่อ หลังก็คือบ่เห็ดก่อนใหญ่ๆในเปียงเห็นมันทออันบาทพระนั่นน่ะ ไม่เห็ดหน่อยแท้
เอ๊ะช่องอะไรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อะไรนะเราช่องวัดเจดใช่ไหมคะอร่อยอร่อย
เพิ่งมา
โอ้สอนเนาะ เอาไปฟิตเนสทุกวันไหมครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ไปฟิตเนสทุกวันไหมครับ
ฟิตไปที่ฟิสเตอร์ครับ
ไปที่ฟิตเนสฉันด้วยนะไปที่ฟิตเตอร์คลับนะอันนี้ก็เล่นที่ฟิตเตอร์นะรู้ไหมเนี่ย
อ้าวเหรอ
เอาจริง
ซื้อคอร์สไปเยอะมาก
กับผู้การกับผู้การ
แต่ว่าหายไป3 เดือนได้แล้วค่ะตั้งแต่ลูกปิดเทอม
อ๋อ
เทรนเนอร์ดีค่ะคอร์สเยอะ แต่ไม่ไป3 เดือนแล้ว
หวาน 75% อันนี้ไม่หวานเลย พิลาทิสทุกคอร์สต่อเอาต่อเอาโยคะด้วยไหมแม่ แกแข็งแรงแกเล่นให้ร่างกายแข็งแรงไม่เล่นให้มันดูนี่ปกติแกยกน้ำหนัก Clean and Jerk นี่คือ number one ไม่เป็นไรเราสวยจากภายใน
เหมือนคุณอะ
นางเวลานางสู้อะไรไม่ได้นางจะบอกว่าแล้วเธอล่ะแล้วเธอล่ะ
หล่อจากภายใน
ของฉันออกสู่ภายนอกด้วยค่ะ
หน้าใสนะคะวันนี้แม่บอกว่าหน้าใส
ฉันหน้าใสมาก
ฟิลเตอร์
มาก
แล้วทำไมรู้ไป
หลามาเลยอะ
เอาเขาฟังเนาะเขาติดตามช่องเดฟ
เอาหรอ เราติดตามบอสโนตเป็น FC บอสโนตหรอ
FC ค่ะ
คือสิมาหลอกขายของไอ้ขอให้เป็น FC นั่น FC นี่กูศูนย์ อุ้ยปากเป็นบันดง พี่น้องปากเป็นบันดงอยู่แล้ว โอเคฝากพี่นิดด้วยนะทุกคนนะสุนทราวิวรับสร้างบ้านนะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุละ
ฝากติดตามหน่อย ขอบคุณค่ะฝากติดตามหน่อยนะคะแล้วก็จ้างเข้ามาเยอะๆนะคะ
ใครที่เรื่องมากเรื่องมากต้องเจอบริษัทนี้นะ
รับทุกเคสค่ะ
บิ๊กมาเหรอ ไปบ้านฟินแลนด์มาพี่น้องพี่บ้านฟินแลนด์มาแล้วอุ้ยดารามาดาราสาวท่านหนึ่งเดี๋ยวบอกแป๊บนึงนะ เขากี่ดาราสาวท่านหนึ่งนะทุกคนนะเดี๋ยวขอซุ่มยังไงจะสัว อุ้ยดาราสาวท่านหนึ่งอุ้ยเอาบิ๊กไปแล้วเหรอ
พี่วินแล้ว
เอาพี่ว่าจะนึกว่าจะมาหาพี่ว่าจะไปส่งนาง
กะเวลาไม่ทัน
ต่อไปต้องหัดแต่งตัวแบบนี้เนาะเนาะพี่เนาะเราต้องแต่งตัวแบบนี้เนาะ
แต่งยัง
ล่าสุดใช่ไหมคะ
สวยเลย
ดาราสาวท่านหนึ่งนะทุกคนไม่ค่อยได้เจอหน้าน้องฉันหรอก
ไม่ค่อยได้เจอเพราะตอนนี้กำลังทำซุ่มทำ pop-up จะไปขึ้นบูธที่เซ็นทรัล
นั่น
อุ้ย
ใช่ จะเอาลอดช่องไปบุกเซ็นทรัลค่ะไทยมันไทยมัน
ฝากด้วยนะเทศกาลไพรมันนะทุกคนจะมาหัวบกขึ้นอย่างถั่วไม่ได้ขายขำเด้อ
เซ็นทรัลขอนแก่นพี่รถไปเดินขบวนกับพี่บิ๊กไหมนี่ พี่บิ๊กบอกว่าจะเอรถเดินขบวนมาเลย
อย่ามาส่วนฉันหลายแต่เมื่อวาน
ว่าจะเฮ็ดรถแห่ไปแห่ไปแห่โฮแห่อย่างอยู่อันขบวนเส้นทาง
ไปโหลดโปรโมทร้านเฮา เมื่อคืนฉันกับตัวมีนิกกี้ไป100,000อยู่ตัว
ต้องออเดอร์ก่อนเห็นอยู่นะเห็นอยู่ในกล้อง
แสนอยู่ตัว เจอกูเนาะกูหนีกลับเนาะ
เทมา200 ชั่วโมง
นี่แหละทุกคนรีบมานะเค้กจะหมดแล้วนะรีบมานะทุกคนนะเค้กจะหมดแล้วนะเดี๋ยวกับวานบ่ท่านว่าอย่างเด้ชอบว่าเค้ก
เอาไปรับที่ไปเร็วไหน
ไม่มาบ่ท่านว่าอย่างยามมีกับฝ่ามาเด้อ เราจะมีไอ้นี่ขึ้นเซ็นทรัลด้วยเนาะเค้กเราเนาะขึ้นเซ็นทรัลขอนแก่นด้วยเนาะแล้วก็
ใช่ค่ะ ช่วงเทศกาลไทยมัน
ใช่เทศกาลไพรมันก็จะ ฟินขับกับ ลูกๆโตเกียว
ก็จะไปแห่ขบวน
ก็จะไปแห่ขบวนด้วยนะทุกคนนะเราก็ รอติดตามเด้อ เดี๋ยวบัญชีพี่ให้เขาไปเอาทำใหม่ บ๊ายบายหน่อยเอาเร็วๆบ๊ายบายก็กี่บ๊ายบายไลฟ์นานแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนฝากหน่อยนะคะคาเฟ่มาได้นะคะทุกวัน เปิดทุกวัน8 โมงนะคะถึง4 โมงครึ่ง
อย่าไปเสือ8 โมงกูมา8 โมงครึ่งมาแต่อีชมพู่ผู้เดียวเหมือนกูศูนย์
บาริต้าเข้างานสายใช่ไหม
ด่าไปแล้วค่ะไร้ด่าด้วยค่ะ ศูนย์
เพราะว่าเขาจะโดนหักอยู่นะคนที่มาสายอ่ะ
บอกว่ามึงเรียนดอกเงินกูบอกมึงเลยโอเคสวัสดีทุกคนบ๊ายบาย